สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง 5665 mi ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในไลน์ของเรากันนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่ในยุคดิจิตอลที่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ บวกกับมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเชื่อมโลกทั้งใบเข้าด้วยกันได้นะคะ ทั้งการค้นหาข้อมูล การเสพสื่อ ไปจนถึงการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ แม้จะดูว่าโลกออนไลน์สะดวกสบายแล้วก็ง่ายกว่านะคะ เพราะทุกอย่างจบได้แค่ปลายนิ้วนะคะ แต่ในความสะดวกนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้มีแต่ด้านดีเสมอไป เพราะทุกอย่างย่อมมี2ด้านเสมอค่ะ โลกออนไลน์ของเราก็เช่นกันนะคะ เพราะยิ่งมีการใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ สถิติอาชญากรรมบนโลกไซเบอร์ก็มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งภัยเหล่านี้นะคะก็มาในหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ และวันนี้นะคะดาวก็จะมาตั้งค่าปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในไลน์ของเรานะคะ เพื่อป้องกันการแอบอ้างนำเอาข้อมูลของเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ จะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้มองไปที่มุมบนด้านขวานะคะ จะเจอกับสัญลักษณ์ฟันเฟืองนะคะ ให้ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ ติ๊กเข้าไปที่คำว่าความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วเพื่อนๆมองไปที่คำว่าปฏิเสธการรับข้อความนะคะ ของท่านใดที่ ยัง สับสวิตช์ปิดอยู่นะคะ ก็ให้สับสวิตช์เปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะระบบก็จะบอกว่าเปิดใช้งานเพื่อปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีมิจฉาชีพนะคะ ที่อาจจะได้เบอร์เรานะคะ มาจากแหล่งอื่นนะคะ เขาก็อาจจะนำมา เพิ่มเพื่อนในไลน์ของเราดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเขาอาจจะมีการส่งข้อความมาล้วงข้อมูลของเราก็เป็นได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดเปิดปฏิเสธการรับข้อความไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกัน ภัยนะคะจากมิจฉาชีพได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับวิธีการตั้งค่าปฏิเสธการรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในไลน์นั่นเองนะคะ จากที่เราตั้งค่าทั้งหมดนี้นะคะ จะเห็นว่าภัยบนโลกออนไลน์นั้นนะคะ มีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ แต่ละแบบก็สร้างความเสียหายให้กับผู้ใช้งานอย่างเราๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ภัยในทุกรูปแบบนั้นนะคะ จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของตัวผู้ใช้งานเป็นหลักนะคะ ว่าเลือกที่จะโหลด เลือกที่จะเชื่อ หรือว่าเลือกที่จะโพสต์อย่างไรนะคะ เชื่อว่าเมื่อเห็นช่องทางความเสียหายในแต่ละรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกๆคนก็น่าจะระมัดระวังการใช้งานบนโลกออนไลน์ให้มากขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือเราต้องใช้งานอย่างมีสติแล้วก็รู้ตัวอยู่เสมอนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ